สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำต้มจืด มะระหรือว่าแกงจืดมะระกันนะคะ ใส่ กระดูกหมู อ่าใส่เป็นซี่โครงหมูนะคะ ซี่โครงหมูก็จะมีซี่โครงหมูอ่อนด้วยแล้วก็แก่ด้วยปนๆกันไปนะคะ เสร็จแล้วอันดับอันดับแรกเนี่ยเราจะต้องเอาหมูเนี่ย มาต้มมาลวกน้ำร้อนซะก่อน นะคะ มาลวกน้ำร้อนซะก่อน นะ อ่า ทำไมถึงลวก เพราะว่าในในในหมูเนี่ยในกระดูกเนี่ยมันจะมีความคาวเนาะ แล้วมันก็จะมีแบบเป็นริ่มเลือดน่ะดำๆอ่ะ อันนี้มันคือจะทำให้ น้ำซุปของเราอ่ะมันขุ่นนะคะ แล้วก็ ดูแล้วมันก็จะไม่ค่อยสะอาดด้วยนะคะ มันจะแบบไม่ไม่กล้าไม่ค่อยจะกล้าซดน้ำซุปสักเท่าไหร่ มันจะมีมีกลิ่นมีความเหม็นของหมูอยู่ นี่เราก็จะเอามามาลวกน้ำร้อนซะก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็พอเราลวกน้ำร้อนได้สักแป๊บหนึ่งเนี่ย เราแล้วก็เอาสามสหาย ไม่ต้องทุบไม่ต้องตำอะไรทั้งนั้น ใส่ลงไปในหม้อนี้ อ่าใส่หม้อนี้นะคะ บอกว่าใครต้มจืดมะระแล้ว มันขม วันเนี้ย จะได้กินแน่นอนคือ ต้มจืดมะระเนี่ยจะอร่อย มากๆ ไม่มีความขมอยู่เลยนะคะ เนี่ยพอเราละพอเราทำแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถทำให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็เอามาใส่ในหม้อนี้เลยนะ นะคะ ใส่ในหม้อนี้ไว้เลย นะ นี่ น้ำของเรามันก็จะใสนะคะ แกงจืดของเราก็จะน่ากิน อืม ค่ะ นี่ทำแบบนี้เลยนะ รับรองได้เลย ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ มีเศษอะไรตกลงไปเนี่ย เดี๋ยวค่อยตักออก นะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะใส่ พอเราต้มแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ ขอวาง โทรศัพท์แป๊บหนึ่ง พอเราใส่หมูลงไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่อันนี้ลงไปเลยนะคะ ใส่มะระลงไปเลย ตอนที่น้ำยังไม่เดือดนี่แหละ แล้วพร้อมใส่เห็นไหมคะมีผักกาดดองด้วย อ่า ตัวนี้แหละค่ะที่มันจะช่วยไม่ให้ทำให้อ่า ตัวมะระของเรามันขม นะคะ เราอาจจะต้องช้อนฟองออก แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เรายังไม่ช้อนก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเติม ซีอิ๊วขาวนะคะ นะคะ เราก็จะเติมซีอิ๊วขาวลงไป แค่นั้นเอง ใครจะใส่ผงปรุงรสหรืออะไรก็แล้วแต่จะใส่ก็ได้ เดี๋ยวเราก็จะมาชิมอีกครั้งหนึ่งตอนเมื่อที่มันสุก เพราะทุกอย่างมันจะเข้ากันแล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปเติมผงชูรสหรือว่าผงปรุงรสอะไรก็ได้ ไหมคะ ง่ายๆ เดี๋ยวตอนเสร็จมาดูเสร็จแล้วเนี่ย หลังจากนี้เราก็จะปิดฝาไว้แล้วก็เบาไฟลงนะคะ ทำให้ไฟอ่อน ให้ปล่อยให้มันค่อยๆเดือดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โดยการปิดฝานะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ ผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงได้ หมูก็จะเปื่อยดีและน้ำก็จะใส แล้วก็ที่สำคัญก็คือ มะระของเราจะไม่ขม นะคะ เนี่ยทำง่ายๆ เตรียมเตรียมเตรียมโยนใส่หม้อ เนาะ เออ เห็นไหม เห็นความสะอาดไหม เออ นี่แหละค่ะ ทำง่ายๆ แบ่งปันค่ะ เอาไปลองทำดู ไม่ต้องไปซื้อเขากินหรอก เนาะ เราไม่รู้ว่าเขาใช้อะไรให้เรา อืม ความปลอดภัยมาก่อน ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ หากชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ